สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของการสร้างสุขอย่างมีสไตล์ค่ะ เราจะมีวิธีการในการสร้างสุขในแบบของเราเองยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้เราเป็นคนที่สดใสร่าเริงค่ะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดีค่ะ อารมณ์ดี ใครๆเห็นก็อยากที่จะเข้าใกล้ อยากที่จะพูดคุยด้วยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีค่ะ เราต้องฝึกให้เราเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี รู้ทันโลกค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แม้ว่าในแต่ละวันเราอาจจะต้องเจอเรื่องราวแย่ๆ หรือว่าเจออะไรที่ทำให้จิตใจของเราอาจที่จะรู้สึกแย่หรือว่าไม่ดีไปบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องฝึกที่จะมองโลกในแง่ดีค่ะ ภายใต้เรื่องราวแย่ๆที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เราก็จะสามารถมองหาข้อดีหรือมองหาเรื่องดีๆได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ ไม่คล้อยตามความคิดหรือว่าคล้อยตามคำพูดของคนอื่นง่ายๆ ข้อ 4 ค่ะ เราต้องยึดมั่นในสไตล์ของตัวเองค่ะ การมีสไตล์เป็นของตัวเองอาจจะเป็นสไตล์การแต่งตัวนะคะ สไตล์การพูด บุคลิกท่าทางการเดิน การยืนหรือการนั่งนะคะ เป็นสไตล์ของตัวเอง เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีค่ะ และข้อ 5 ค่ะ รู้จักแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ การที่เราจะแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เราต้องมีวิธีการในการแสดงความคิดเห็นที่เป็นไปในทางบวกค่ะ ในการที่เราจะแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆที่เราพบเจอในแต่ละวันนะคะ เราต้องฝึกเป็นคนที่แสดงความคิดเห็นในเชิงบวกค่ะ แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ หรืออาจจะเป็นการติชมนะคะ ที่เรียกว่าติเพื่อก่อค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่ทิพย์นำมาพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย